โอเค
ค่ะ
อีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องของกีฬาบ้างอันนี้มาเอาใจแฟนๆกอล์ฟนะครับโดยเฉพาะกอล์ฟของสุภาพสตรีซึ่งคนไทยเนี่ยมีเก่งๆมากมายนะครับตอนนี้นะครับสำหรับกอล์ฟหญิง
ค่ะ อืม
Honda LPGA Thailand 2021 ที่ก็จะหวดกันนะครับสุดสัปดาห์นี้ที่พัทยาล่าสุดเนี่ยได้มีการยืนยันจากฝ่ายจัดการแข่งขันแล้วนะครับว่าจะมีนักกอล์ฟรวม70คนเนี่ยจะมาเข้าร่วมไม่มีใครถอนตัวนะครับ โดยที่บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดและ IMG ผู้จัดการแข่งขันกอล์ฟสตรีนะครับรายการ Honda LPGA Thailand 2021 ก็ยืนยันว่ารายการนี้ซึ่งจะแข่งขันกันในวันที่ 6-9 พฤษภาคมจะมีนักกอล์ฟหญิง 70 คนจากทั่วโลกเนี่ยมาแข่งขันกันโดยที่จะไม่มีใครถอนตัวเลยนะครับแต่จะแข่งขันแบบไม่มีผู้ชมก็คือเป็นการแข่งขันแบบระบบปิดนะครับซึ่งทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็ให้ความเชื่อมั่นว่าการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยจะแข่งขึ้น
อืม
ภายใต้พื้นฐานการรักษาความปลอดภัยแล้วก็มาตรการแบบเข้มงวดที่สุดเน้นย้ำว่าระบบการแข่งขันนั้นนะครับจะเป็นแบบระบบปิดคือไม่มีผู้ชมในสนามเลยแต่จะ จำกัดเฉพาะบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องเท่านั้นก็อาจจะเป็นอย่างโค้ชหรือว่าเป็นคนที่เป็นแคดดี้คนที่มาช่วยถือถุงกอล์ฟอะไรเหล่านี้ฮะอันนี้ก็จะอนุญาตแต่จะไม่อนุญาตให้ผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูนะครับ
ค่ะ อืมเห็นว่ามีนักกอล์ฟดังๆนะจากทั่วโลกเลยมาร่วมรายการนะคะเยอะมาก
มี เนี่ยก็
แล้วก็โปรโมโปรเมจากไทยก็มาโปรแหวนก็มานะคะเอาใจช่วยก็แล้วกันนะคะสำหรับรายการนี้
มีเยอะนะ มีคนไทยด้วย ครับ ครับ ครับ